มีริ้วรอย มีเรื่องของฝ้ากระที่มันอยู่จุดต่างๆ สมมติว่าตรงโหนกแก้มเงี้ย ถ้าเราเอาตัวนี้ไปเขี่ยไปกระตุ้นเขาเนี่ย มันก็จะค่อยๆจาง เพราะว่าเจ้าไม้กายสิทธิ์เนี่ยมันสามารถกดให้ลึกจนถึงถึงกระดูก
ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับครูมนคนพานิโลครับกับ
ผมครูหนึ่งยุทธชัยครับ
โอเคครับวันนี้หนึ่งนะครับมาที่ Hero Universe นะคือ signature ของคุณหนึ่งคือการอะไร
การนวดเขี่ยเส้นหน้าย้อนวัยคูณสิบครับ
คือปกตินวดหน้าน่ะเรารู้แล้วว่ามีนวดหน้า V shape มันนวดหน้าเด็กมันนวดหน้าให้เรียวมันนวดหน้าดีขึ้นไอ้ของครูหนึ่งอ่ะมันนวดหน้ามันดีมันดียังไงอ่ะข้อดีของมันคือยังไงก่อนนะ
ใช่ ครับ หนึ่งมันเข้าถึงชั้นกล้ามเนื้อแล้วก็ชั้นกระดูกและที่สำคัญคือมันสามารถไปกระตุ้นบริเวณเส้นเลือดที่มันขอดหรือมันอุดตันและโดยเฉพาะคือการเขี่ยคลายกล้ามเนื้อบริเวณที่มันมีผังผืดเกาะถ้ามันไปขวางการเดินทางของเลือดเนี่ยมันก็เหมือนว่าเลือดที่มันไหลเวียนไม่สะดวก
คือถ้ามันเป็นหมางผืดเลือดลมมันวิ่งไม่ดีมันจะเป็นฝ้าแต่ว่า
หนึ่งฝ้า
ฝ้าริ้วรอยแก้ได้
แก้ได้นะครับช่วยได้ในแค่สามครั้งก็เห็นผลแล้ว
อืม โอเคข้อดีของมันคือสามารถแก้ได้และก็ที่มันแตกต่างก็คือว่านอกจากใช้มือแล้วอันนี้จะใช้ไม้เขี่ยเส้นด้วย
นะฮะ ใช่ ใช่จำเป็นต้องใช้ไม้เขี่ยเส้น
ซึ่งเดี๋ยวสักครู่ก็จะไปนวดให้ครูเดี๋ยวเราจะไปนวดข้างล่างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นใครที่สนใจนะครับเรื่องของการนวดเขี่ยเส้นซึ่งสามารถรักษาฝ้าได้ริ้วรอยได้แก่ก่อนวัยได้ใครที่สนใจก็ติดต่อไปที่เพจครูหนึ่ง
เขี่ยเส้นหน้า One Stop Health นะครับนะ
นะครับ One Stop Health นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างว่าคุณหนึ่งนวดให้ครูแล้วจะเป็นยังไงนอกจากที่คุณจะได้สุขภาพดีแล้วยังสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ใช่ปะ
ถูกต้องสามารถสร้างอาชีพแล้วก็เอาไปช่วยเหลือคนในครอบครัวที่คุณรักได้นะฮะ
คือเอาไปสร้างเป็นอาชีพได้คุณมาเรียนสั้นๆคุณเรียนปุ๊บไม่ต้องลงทุนอะไรมากคุณแค่มีใจที่รักที่เรียนแล้วก็มีแรงใช่ป่ะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็เรียนรู้คุณก็สามารถที่เอาไปนวดได้ปกติคุณหนึ่งนวดเนี่ยครั้งหนึ่งคิดราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ ครั้งหนึ่งก็ครั้งละสองพันห้า
ครั้งละ สองพันห้าร้อย บาทหมายความว่าเฮ้ยถ้าเรานวดครั้งหนึ่งเราได้
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย บาทหมายความว่าถ้าเราอยากจะทำเป็นอาชีพเราก็วันหนึ่งนวดครั้งหนึ่งได้
ใช่ครับ
สองพันห้าร้อย บาทถ้าเรานวดสี่คนก็ได้
สี่คนก็หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น แล้วครั้งหนึ่งนวดนานกี่ชั่วโมง
ใช่ครับ สองชั่วโมงกว่าครับ
สองชั่วโมงกว่าๆ
โดยประมาณนะฮะ
สองพันห้าร้อย โอเค
ครับ
นะก็ถือว่ารายได้ดีเลยสำหรับคนที่กำลังมองหารายได้อยู่มองหางานอยู่โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่แรงของคุณและก็การที่คุณรักที่จะบริการนะครับมา
ใช่แล้วครับ
เรียนรู้ได้กับคุณหนึ่งมีคอร์สอยู่ใช่ป่ะ
ตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์นะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการแบบรวดเร็วก็คือเป็นเร็วแล้วก็จับมือทำเลยเนี่ยภายใน สองถึงสาม วันเนี่ยมา private ได้ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ
โอเค ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ ยังไงก็ติดต่อแล้วกันสำหรับใครที่อยากมีรายได้ อยากจะมีรายได้ให้กับครอบครัวอยากเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่จะมาช่วยคุณในช่วงวิกฤตอย่างนี้ ให้คุณก้าวต่อไปได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ ก็สามารถไปโรงเรียน private coaching กับคุณหนึ่งได้ การ
ใช่ครับ
นวดเขี่ยเส้นหน้านะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกัน เดี๋ยวคุณจะไปนวดข้างล่างนะครับ ว่านวดแล้วหน้าจะเป็นยังไงบ้าง ดูหน้าตอนนี้ก่อนนวดนะ แล้วก็ไปดูวันนี้นวดให้เต็มคอร์สเลยนะ
จัดเต็มเลยวันนี้นะฮะ
นะสองชั่วโมงครึ่งนะครับ
โอเค
เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างล่าง
จุดสำคัญคือมันจะไปกระตุ้นบริเวณกล้ามเนื้อต่างๆ ที่มันมีริ้วรอย มีเรื่องของฝ้ากระที่มันอยู่จุดต่างๆ
อืม
สมมติว่าตรงโหนกเกี้ยมเงี้ย
อืม
ถ้าเราเอาตัวนี้ไปเขี่ยไปกระตุ้นเขาเนี่ย มันก็จะค่อยๆจาง เพราะว่าเจ้าไม้กายสิทธิ์เนี่ยมันสามารถกดให้ลึกจนถึงถึงกระดูกได้เลยครับเนี่ยถึงจุดแข็งๆของของใบหน้าได้เลย
คือ ปัญหาคืออ่าคนเวลาที่เลือดลมไม่วิ่ง
ใช่ครับมันจะทำให้เลือดลมเดินได้สะดวกริ้วรอยถุงใต้ตาย้อยด้วยนะ
มันจะเกิดเป็นฝ้า อะไรต่าง
แล้วก็เหนียงยาน เจ้าตัวนี้สามารถกดแล้วก็ไปกระตุ้นจุดที่มันเป็นเส้นเลือดเงี้ย บางทีเส้นเลือด บางทีนิ้วมือเราเนาะ นิ้วมือเรานวดเนี่ย บางทีมันอาจจะโดนแค่ผิวหนังแล้วก็กล้ามเนื้อ แต่ว่าบริเวณเส้นเลือดฝอย หรือว่าแม้แต่เส้นประสาทต่างๆ เจ้าตัวนี้จะสามารถกดแล้วก็ไปสัมผัสได้ได้ดีกว่านะครับเข้าลึกกว่า
ๆอืม แล้วนอกจากเขี่ยหน้ามันเนื้อเขี่ยอะไรได้อีก
เคลียร์หัวแก้ไมเกรนเนี่ย เวลาใครปวดหัวมึนหัวเวลาเครียดกับการทำงานนะ เราสามารถเคลียร์คลายแล้ว มันทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็สบายด้วย
คือในการนวดคือนอกจากคุณหนึ่งจะเขี่ยหน้าแล้วเขี่ยที่หัว
แกะเส้นหัวผม
มันมีประโยชน์ยังไง
ประโยชน์ของมันนะก็คือบริเวณเส้นเลือดที่มันอาจจะขดกันอยู่แล้วมันอาจจะแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้เขี่ยคลายแล้วมันจะทำให้สบาย แล้วตาก็โล่งเลยนะ ตาโล่งก็คือตาบางทีตาผ้ามัวรู้สึกว่ามันเหมือนนอนไม่เต็มอิ่มอะไรประมาณนี้มันทำรู้สึกเพลียแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะกระตุ้นให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็
อืม
อาการที่มึนหัวหรือปวดหัวอยู่เนี่ย มันจะทุเลาเบาบางลงในฉับพลันเลย
กูเคยได้ยินข่าวว่าอย่างเช่นเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอการเป็นไมเกรนมันก็มีผล
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ มันมีผล
เลือดต่างๆทีนี้ตรงนี้คือมันก็จะมาไล่ตามเส้นต่างๆหรือมันก็จะช่วยตรงนี้ได้
ใช่ครับ
โดยเฉพาะคนที่เป็นไมเกรน
พูดถึงไมเกรนเนี่ย มันโอกาสเสี่ยงสามารถพัฒนาให้ไปเป็นอาการเส้นเลือดในสมองตีบได้ แล้วตัวนี้มันจะช่วยป้องกันได้อีก
คือเราก็คือป้องกันคือเส้นเลือดสมองตีบได้คือเราก็จะไล่เส้นเลือดต่างๆได้
ใช่เคลียร์ทุกจุดให้ทั่วศีรษะทั่วหัวเลย
คือหมายความว่า ไอ้ที่นวดเต็มคอร์สเนี่ยมันก็ตั้งแต่นวดอะไรบ้าง
นวดคลายคอบ่าไหล่ให้ด้วย แล้วก็แกะคอบ่าไหล่ แกะเส้นหัว
อ่า
แกะเส้นตาแล้วก็เส้นหน้าใบ
หนึ่งคอบ่าไหล่แหละ
ใช่ครับ
คนที่มีไหล่ตึงนั่งนานๆไหล่ตึงคอตึงต่างๆเพราะว่าเวลาคอตึงมันจะขึ้นที่หัว
ใช่ครับเอาตัวเนี้ยไปช่วยเขี่ยคลายให้เลือดลมมันไหลเวียน
ถูกไหม อืม
พอเลือดลมไหลเวียนปุ๊บ ไอเนี้ยมันจะค่อยๆนิ่มเอง ไม่ต้องใช้ยาครับ
คืออันดับแรกคุณหนึ่งก็คือไม่ได้นวดใช้หน้าแหละเริ่มจากที่คอบ่าไหล่ก่อนเนี่ย
ใช่ ใช่ต้อง
ตรงนี้ให้มันหายตึงก่อน
ใช่ครับ
หลังจากหนึ่งอ่ะคอบ่าไหล่เสร็จแล้วสองมาแกะเส้นหน้า
มาแกะเส้นหน้า พอแกะเส้นหน้าแล้วก็มาแกะ
อ่า แกะไอตัวแกะเส้นหน้านี่แก้ริ้วรอยฝ้า
ถุงใต้ตาก็ด้วย
ถุงใต้ตา
ใครที่เป็นขอบตาดำๆช้ำๆมีแพนด้าเนี่ย
ขอบตาดำช้ำ มีแพนด้า
ใช่ช่วยได้เลยครับเวลาคนที่ใครที่ต้องการ V shape อะตรงนี้ไอ้พวกไขมันนะมันจะเกาะตรงนี้
อืม
บาง <laughs> บางทีเคี้ยวของแข็งๆอย่างเรากินข้าวเหนียวหรือกินอะไรที่มันแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบหรือมันต้องแบบต้องมีการบดเคี้ยวที่แบบยากใช่ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยฮะ
กรามใหญ่อ่ะ อ๋ออันอันคืออันที่สอง
ใช่ครับ
หลังจากแกะเส้นหน้าที่สองแล้วอันสาม
ก็แกะเส้นตา
เส้นตา
ก็คือถุงใต้ตาแล้วก็ตาบนเวลาใครที่ตาตกดึงหนังตา
พออายุมากขึ้น
เออ
ตามันก็ตก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีไขมันต่างๆถุงใต้ตาต่างๆตาตกอันนี้ก็เคลียร์
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่
เคลียร์เรื่องขอบใต้ตา
เคลียร์ไปกระตุ้นแล้วเราก็รีดให้เขาตื่นตัวแล้วเขาจะค่อยๆตึงค่อยๆยกขึ้นเองอย่างธรรมชาติ
อืม สี่ล่ะ
สี่ก็คืออาการหูอื้อหูอื้อตาผ้ามัว
เออ
ตาผ้ามัวมันมันจะเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างหูกับตาเพราะว่าเนี่ยอยู่ตรงขมับเนี่ยไอ้พวกที่เขาปวดแล้วก็มึนตรงไมเกรนตัวเนี้ย
อืม อืม
มันจะเชื่อมโยงสามอาการ
ตรงนี้มันที่แก้หูอื้อด้วย
ใช่ครับหูอื้อตาผ้าแล้วก็ไมเกรน
ถ้ายังไงใครสนใจวิธีการต่างๆก็สามารถที่จะอย่างที่บอกไว้เป็นอาชีพได้เลย
ครับ ใช่เลยครับ
คือปกติถ้านวดเต็มคอร์สจริงๆสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็ สองพันห้าร้อย
สองพันห้า
สองพันห้าร้อย หมายความว่า
ต่อครั้งนะ
ต่อครั้งดังนั้นถือว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่คุณไม่ต้องลงทุนคุณอาศัยแค่เนี้ยแล้วก็แรงคุณแล้วก็คนที่มีต้องมีความชอบเลยนะว่าต้องมีความชอบ
ใช่ ต้องมีใจรักเรื่องของความสวยความงามด้วย
ดังนั้น เรียนก็ไม่นั่งนานใช่เหรอเรียนก็ไม่นานเนาะ
ถ้าเรียนเชิงลึกมันแค่สามวันเองครับสองสามวันเอง
สามวัน สามวันแล้วก็ไปใช้ได้เลยไปหารายได้สร้างรายได้ได้เลยดังนั้นใครที่สนใจก็อย่างที่บอกไว้ติดต่อที่เพจ
ประมาณนี้ ใช่ ใช่ ผมคุณหนึ่ง One Stop Help นะครับ
คุณหนึ่งซอฟเฮลหรือว่าโทรไปที่คุณหนึ่งได้เลยแต่ว่าไปเราไปเรียนไปเรียนที่ขอนแก่นนะ
มาเรียนที่ขอนแก่น
ไปเรียนที่ขอนแก่นสามวันนะครับก็ไปเรียนเอาวิชาแล้วก็เอาไปสร้างรายได้ไปทำให้ตัวเองมีรายได้ขึ้นมานะครับไอ้
นะครับใช่ครับ แล้วก็สำคัญเลยนะครู
อืม
ใครที่ปากเบี้ยวจากอาการที่เขาเรียกว่าเส้นปลายประสาทส่วนที่เจ็ดอักเสบ ถ้าคนปากเบี้ยวส่วนใหญ่ตรงกล้ามเนื้อบริเวณนี้ตรงกรามเนี่ยไอ้ตรงที่เคี้ยวเคี้ยวข้าวเนี่ยเวลาบดเนี่ย
อืม อืม
ตัวนี้จะแข็งมาก ใช้นวดไม่ออกถ้าตรงนี้ค่อยๆคลายแล้วมันจะเยอะเชื่อมโยงมาที่ท้ายทอย
อ๋อ
ตรงข้อต่อของกระดูกอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมือเราเข้าไม่ถึงถ้าใช้ตัวนี้ค่อยๆแกะเนี่ย
อืม อืม
ทำสักสิบครั้งอ่ะมันจะช่วยทุเลาได้เลยมีเคสที่แบบไฟช็อตบริเวณนี้เวลาเคี้ยวข้าวไฟช็อตจะขึ้นมาที่เบ้าตาเลย ช็อตแป๊บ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 เลยก็มีนะครับ
อืม นี่คือแก้ได้เลย
ตัวนี้มันมันช่วยได้ครับเพราะว่าทำแล้วเขาสบายเขารู้สึกสบายแล้วก็เบาทำบ่อยๆปุ๊บแล้วกล้ามเนื้อตัวนี้มันค่อยคลายคลายตัวลงมันนิ่ม
อ๋อ อืม
พอมันนิ่มปุ๊บเนี่ยแล้วก็รีดรีดรีดเลือดที่มันคั่งของเสียเนี่ยออกขับทิ้งขับทิ้งทำบ่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นครับ
อ่ะ โอเคอ่าเดี๋ยวครูจะได้ฟินละเดี๋ยวครู
เช็ดทำความสะอาดใบหน้าก่อนนะครับ เช็ดสองครั้งนะครับ เช็ดดวงตาเช็ดจมูกเช็ดปากเช็ดคางนะฮะ
คือขั้นตอนมันจะเริ่มจากเขี่ยเส้นอะไรบ้าง
เขี่ยที่หน้าผากก่อน
หนึ่งหน้าผาก
ลงมาที่ขมับ
ขมับ
อ่าฮะมาขมับก็มาที่หัวตาหัวคิ้วนั่นเองนะฮะเบ้าตา
อ่าที่ใครที่ช่วยตาตกมีแพนด้าใช่ป่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มาร่องแก้มร่องน้ำหมาก
อ๋อ
นะครับร่องน้ำหมากแล้วก็มุมปากแล้วมาคางนะครับพอจากมาคางก็จะมาที่กรามนะครับบริเวณนี้เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้าใบหูหน้าใบหูแล้วเราก็จะมารีดขับของเสียทิ้งต่อมน้ำเหลืองบริเวณนี้นะครับต่อมน้ำเหลืองของคนเราจะอยู่ตรงนี้
อืม
นะฮะจนกว่าจะเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเราค่อยพามาแกะที่หัว นะครับ หยดน้ำมันสมุนไพรลงไปเลยนะฮะของเราหลักๆก็จะมีน้ำมันมะพร้าว มีน้ำมันกัญชาด้วยนะฮะ
หอมมาก
แล้วก็ตัวนี้จะมีลูกผักชี ที่มาจากอินโดครับเป็นของสูตรลังกานะครับแล้วก็วอร์มมือให้มันรู้สึกอุ่นสักเล็กน้อยนะครับแล้วค่อยลงที่ใบหน้า ชโลมให้เยอะเลยครับไม่ต้องกลัวเปลืองนะฮะ จัดเต็มนะครับ
อุ่น
เติมได้เรื่อยๆนะฮะ
น้ำมันจะอุ่นๆคือ warm มาก่อนใช่ไหม
วอร์มที่มือก่อนนะครับให้อุณหภูมิมันอุ่นแล้วเวลา ลงที่ผิวหน้าจะได้สบาย เพราะเราต้องการให้ผิวหนังอิ่มน้ำมันให้มากสุดนะครับเพราะว่าเวลาตอนเขี่ยเส้นเนี่ยจะได้ ไม่ทำให้ชั้นของผิวหนังเกิดการระคายเคืองหรืออักเสบนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็จะ เขี่ยคลายกล้ามเนื้อที่หน้าผากนะครับจะเขี่ยจุดกลางระหว่างหัวคิ้วนะครับ
ซ้ายแล้วมีอะไร
รู้สึกได้ยินเสียงสะดุดกึกกึกกึกไหมฮะ
อืม
นี่คือ
รู้สึกมันกึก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 
ก็ไอที่ ส่วนใหญ่ที่พวกไขมันหรือกรดแลคติกที่มันของเสียนะครับที่มันสะสมมันค้างไว้ ถ้ามันก่อตัวเป็นแผ่นนานๆขึ้นมันก็จะ ตัวทำให้มันเกิดริ้วรอยครับตรงนี้ นะฮะ
รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็น มันมันเหมือนมีก้อนมันสะดุดกึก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 
ครับ โอเคนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เขี่ยคลายกล้ามเนื้อที่หน้าผากนะครับ เขี่ยจน จนเรารู้สึกว่าเราเคลียร์จุดที่ ที่มันสะดุดอะให้มันลื่นขึ้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับให้ดูหน้า ของคนถูกนวดด้วยนะครับว่าเขาเจ็บไหมแล้วก็ต้องสอบถามด้วยนะครับเพราะว่าบางจุดมันเจ็บมันก็อาจจะมีบ้างนะครับ ตรงที่มันสะดุดนะฮะ
ซึ่งการนวดแต่ละครั้งจะใช้เวลาเต็มคอร์สจริงคือสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่ง
โอเค อันก็ยังไงเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงครึ่งเรามาดูผลลัพธ์กันโอเคนะ
โอเคนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ นวดเขี่ยเส้นหน้าครูมนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถามความรู้สึกครูมนครับรู้สึกยังไงครับสองชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะสองชั่วโมงนิด
นวดเสร็จแล้ว โอเค ก็อย่างที่แรกเลยสิ่งที่เห็น คือตอนนี้เราจะตีหนึ่งแล้วนะจะตีหนึ่งอีกไม่กี่นาทีก็ตีหนึ่ง
ๆฮะ
นะครับแต่รู้สึกว่ามันหน้าที่ประทับใจคือแบบมันพอนวดเสร็จปุ๊บตอนนี้มันเหมือนกับหน้ามันโดนบล็อกไว้ด้วยบล็อกความเย็นเมื่อกี้มันบล็อกความเย็นแล้วรู้สึกว่าหน้าตึงแล้วรู้สึกว่า ดูดีอะ แล้วแบบหน้ามันเบา เนี่ยเนียนเลยนะหน้าเนียนคือหน้าเบาอะหน้าหน้าเบาจริงแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงกรามตรงกราม
เนียน ตึงกระชับยก
ตอนนั้นรู้สึกว่าคิ้วยกใช่ป่ะคิ้วมันจะยกขึ้นคือ
ทำให้ดูข้างหนึ่ง
ใช่ คือตอนเนี้ยมันไม่เหมือนกับตอนก่อนนวดคือหน้ามันจะล้าๆแล้วมันรู้สึกย้อยๆแต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าหน้าผมตึงอ่ะหน้าตึงคือยังไม่ได้ทาครีมนะแต่หน้าตึง
<laughs> อืม นี่หน้าสดด้วย
นะครับหน้าตึงแล้วสดแล้วก็บวเบาคือเบาเพราะตรงเขี่ยหัวด้วยเกลี่ยที่เส้นหัวต้องมาลองสัมผัสดูนี่หน้าสดๆ
<laughs>
เพราะว่าเมื่อกี้ยืนไลฟ์เกือบ ชั่วโมงกว่าๆ
ครับ
ชั่วโมงกว่าๆแล้ว มันเจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงบ่าเจ็บตรงบ่าเวลาเวลาที่ผมไลฟ์มันจะ บางครั้งเรายืนนานแต่เมื่อกี้รู้สึกโอ้โหมันเบาเลยตอนเนี้ยเมื่อกี้ก็นวดเสร็จก็มาไลฟ์ตรงเนี้ยก็ โอเค ผ่านถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เอ้ยชอบชอบเลยแล้วก็อยากให้มาลองสัมผัสดูว่ามันคุ้มค่านะมันคุ้มค่ากับราคาแล้วก็มันคุ้มกับการที่แบบเฮ้ยถ้าคุณเอาไปทำเป็นรายได้ทำเป็นอาชีพอ่ะบอกได้เลยว่า อาชีพนี้ไม่มีวันตายเพราะคนทุกคนหนึ่งไม่ยอมหยุดสวยสองมันสามารถที่แก้รักษาโรคต่างๆได้บำบัดได้คือไม่ต้องไปเสียเงินหาหมอแพงๆจ่ายค่ายาจ่ายค่าผ่าตัดคือเสียเวลาแต่คุณรักษาตัวเองได้แล้วคุณก็รักษาให้คนอื่นได้มีรายได้ด้วยผมว่าอันนี้เจ๋งจะไม่ใช่ไมเกรนแต่ว่าผมจะใช้ความคิดเยอะที่เสร็จเรารู้สึกว่ามันมีลมขึ้นมาที่หัวเรามีความคิดมันจะหนักหัวนะหนักหัวตอนนี้
นะ ครับมันจะตื้อมันจะมึนๆตื้อ
คือแต่ตอนเนี้ยคือตอนนี้เบามากเบาจริงๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณได้มีโอกาสได้มาลองดูว่าเวลาคุณหนึ่งเขี่ยเส้นหัวน่ะเขี่ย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 แล้วแบบเหมือนกับว่า มันเหมือนกับมันไม่เรียบอ่ะคุณเวลาที่คุณเขี่ยแล้วมันมันดังกลืดกลืดกลืดพอเขี่ยไปจนแบบแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันมากแล้วตอนแรกมันจะเจ็บตอนแรกตอนแรกมันจะเจ็บนิดนึงตอนที่มันกึดกึดกึดตอนเนี้ยมันมีอย่างเดียวคือฟินอะรู้สึกว่าสบายก็ดีนะฮะสำหรับใครที่ผมแนะนำเลยแล้วกันว่าใครที่
ๆนั่นแหละ
เกี่ยวกับเรื่องของความคิดการเรื่องของผิวหน้าก่อนอยากให้หน้ารู้สึกดูเด็กขึ้นหน้าดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็แนะนำเรื่องของการเกลี่ยเส้นหน้าแล้วก็รวมทั้งถึงใครที่พักผ่อนไม่เพียงพอใครที่ปวดหัวใครที่เป็นไมเกรนต่างๆป้องกันดีกว่ารักษานะ โอเคขอบคุณคุณหนึ่งมากๆก่อนขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครูมนครับที่ให้โอกาสมาดูแลนะฮะวันนี้
อืม โอเคครับก็ยังไงก็ลองติดตามกันดูนะที่เพจคุณหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ให้ไว้ตอนต้นนะเพจมันก็ขึ้นตรงนี้แล้วแหละ
อืม
นะครับแล้วก็ใครที่สนใจที่อยากไปโรงเรียนเพื่อทำมาอาชีพจริงๆครูบอกว่าอาชีพนี้สร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องมีลงทุนคนยังต้องเหมือนกับคนต้องกินข้าว
อืม
คนก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยคนต้องรักษาคนโดยเฉพาะผู้หญิงก็ไม่ต้องหยุดสวยอยู่แล้ว
ใช่ครับนะฮะ
ได้แล้วถ้าบอกว่าผู้ชายทำไม่ได้คุณหนึ่งก็เป็นผู้ชายข้อดีคือน้ำหนักมันได้ด้วย
ใช่ครับน้ำหนักมือที่ที่เต็มเต็ม
ใช่น้ำหนักมันได้เรารู้เราเข้าใจแล้วก็คือแบบจริงๆมันโอเคเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณที่ติดตามเพจครูมนคนพันนิโร่ด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากลูกศิษย์คนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับมีอะไรก็ติดต่อเจอกันรักทุกคนนะครับขอบคุณครับ